สวัสดีครับพบกับหนุ่มพลัดถิ่นแดนอิสานครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องนวดไฟฟ้านะครับผม เป็นเครื่องนวดมือถือนะครับผม เล็กกระทัดรัดครับมันแกะกล่องเลยนะครับผม สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าเป็นคน เมื่อยล้านะครับผมตามข้อมือนะครับเพราะว่าต้องใช้แรงขัดกระทะนะครับจับตะหลิวจับกระทะครับก็เลยต้องสั่งมานะครับผม มาดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเป็นเครื่องนวดไฟฟ้านะครับผมนวดได้ทุก ส่วนของร่างกายนะครับผมมาดูข้างในเลยครับแกะกล่องเลยครับ ดูกันข้างในเลยครับผม นี่นะครับ มีตัวเครื่องนะครับผม นี่ครับตัวเครื่องครับผมเป็นอย่างนี้ครับ แกะกล่องเลยครับผมโอ้โหนะครับ กระทัดรัดครับ มีตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับมาดูอีกทีครับ ข้างในกล่องครับ มีปุ่มนะครับผมมีปุ่ม เปลี่ยนได้นะครับ มีอยู่ประมาณกี่ปุ่มครับดูนะครับข้างใน มีอยู่สี่ปุ่มครับ ปรับตาม ร่องนะครับผม เป็นร่อง ฝ่ามือหรือจะเป็นหลังนะครับ ได้หมดครับต้นแขนครับ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นแขนครับนวด โอเคครับตัวนี้มีนะครับ แล้วมีอะไรอีกครับผมมาดูข้างในครับ มีที่ชาร์จนะครับผม มีที่ชาร์จด้วยครับ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับผม เป็นรูนี้ครับ ชาร์จแบตบ้านนะครับผมถ้าแบตหมดนะครับ เป็นที่ชาร์จครับ เดี๋ยวมาดูอะไรอีกครับ อีกอันหนึ่งครับ นี่น่าจะเป็นที่ตั้งครับผม ตั้งวางครับที่วางครับ เป็นที่วางนะครับผมวางไว้ อย่างนี้ก็ได้ครับ วางนี้ก็ได้ครับ วางนี้ก็ได้ครับ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับในกล่องก็มีคู่มือนะครับผม มีสีขาวสีดำนะครับเป็นคู่มือครับ แต่สีขาวหมดครับได้สีดำครับ โอเคครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ วิธีเปิดเครื่องนะครับผม ปุ่มตรงนี้นะครับ กดย้ำเข้าไปครับ เครื่องก็จะทำงานเลยครับ สั่นนะครับผม แล้วก็ปรับได้สามระดับนะครับ ระดับที่สองครับ จะเร็วขึ้นนะครับผม ระดับที่สามครับ เครื่องจะเร็วขึ้นครับ แล้วก็นวดนะครับผม นวด นวดได้ทุกสัดส่วนครับของร่างกายครับผม ไม่ว่าฝ่ามือฝ่าเท้านะครับผม ได้หมดครับ โอ้โห สบายเลยครับผม มีแรงมากครับ มันจะนวดนะครับผม มันจะนวดเราไปเรื่อยครับ ปรับระดับได้นะครับผม สต็อปคือปิดตรงนี้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวตรงนี้นะครับ หมุนนะครับ หมุนตรงนี้ออกครับผม แล้วก็จะเปลี่ยนหัวเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นข้อนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปครับ เปลี่ยนได้ทุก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 อันนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ นี่ครับ เป็นข้อเท้าครับ ข้อมือข้อเท้าครับ ได้หมดครับ เป็นคนเมื่อยครับผม ต้องสั่งซื้อมานะครับผม ตรงนี้เป็นข้อนะครับผม นวดข้อครับ ตามข้อเท้าข้อมือนะครับผม ได้หมดครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นฝ่าเท้าครับ นวดปุ่มฝ่าเท้า หรือจะเป็นฝ่ามือฝ่า ได้หมดครับ สบายแล้วครับ นวดครับ ทุกสัดส่วนครับ ของร่างกายนะครับ วันนี้ก็นวดแค่ฝ่ามือไว้ก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับ เปลี่ยน ตัวนี้เป็นปุ่มสามปุ่มนะครับ นวดตามหลังตามข้อนะครับ ได้หมดครับครับ เปลี่ยนปุ่มง่ายๆครับ แล้วกดนะครับ ไฟจะขึ้นครับ เร่งนะครับ ระดับหนึ่ง ระดับสองนะครับ ระดับสามครับ สบายเลยครับ ตามข้อนะครับผม ตามหลังครับ นวดตามหลัง หน้าท้องก็ได้ครับ นวดได้หมดครับ เอวครับ ต้นเท้านะครับ ต้นทุกที่ครับ นวดได้ทุกที่ครับ เบากระทัดรัดครับ นวดได้หมดครับ ตามข้อนะครับผม ข้อศอกครับ โอ้ครับโอ้ สบายมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นต้นคอนะครับผมได้หมดครับหลังครับนวดเองได้ครับ ด้านหลังเราก็จับ เอาไปใส่ด้านหลังได้เลยครับ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยแค่นี้ครับผมเครื่องนวดไฟฟ้านะครับผม นวดได้ทุก ส่วนของร่างกายนะครับ นี้สั่งตามอินเทอร์เน็ตนะครับผม เป็นคน เมื่อยครับทำงานมาครับจับกระทะจับตะหลิวนะครับก็เลยต้องซื้ออย่างนี้ครับ มานวดให้ตัวเองนะครับผม นวดได้ทุกสัดส่วนของร่างกายครับ ไงก็ฝาก ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ